เดชะฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม เนื่องในศุภวาระแห่งวันเฉลิมพระชนมพรรษา ของใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ที่เวียนมาบรรจบอีกคำรบหนึ่ง ในวันที่ 12 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 ข้าพุทธเจ้า นายยานวุฒิ สุดพิมพ์ศรี นายอำเภอแม่จัน พร้อมด้วยผู้บริหารส่วนราชการ ข้าราชการ และพสกนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่า ที่มาชุมนุมพร้อมกันอยู่ ณ สถานที่แห่งนี้ มีความปลื้มปิติเป็นล้นพ้น ที่ได้มาพร้อมกันเพื่อร่วมถวายพระพรชัยมงคลแก่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทในวันนี้ ข้าพุทธเจ้าทั้งหลายต่างประจักษ์แจ้งในพระมหากรุณาธิคุณอันล้นเกล้าล้นกระหม่อม ที่ตลอดระยะเวลาอันยาวนานหลายทศวรรษ ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการ เพื่ออำนวยประโยชน์สุขแก่ปวงประชา และสร้างความมั่นคงแก่ประเทศ โครงการตามพระราชดำริหลากหลายโครงการ ล้วนประสบผลสำเร็จ ยังผลให้เกิดการต่อยอด และขยายผลการดำเนินงาน สืบเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน ทั้งโครงการส่งเสริมศิลปาชีพ เพื่อดำรงรักษาไว้ซึ่งงานหัตถศิลป์แห่งแผ่นดิน โครงการป่ารักน้ำ โครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ เพื่อสร้างความตระหนักแก่ปวงประชา ในการร่วมกันพิทักษ์รักษาสิ่งแวดล้อม และทรัพยากรธรรมชาติ ให้คงความอุดมสมบูรณ์คู่แผ่นดินไทย น้ำพระราชหฤทัยอันเปี่ยมล้นด้วยพระเมตตา และพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้นี้ ล้วนเป็นที่ประจักษ์แจ้ง และก่อให้เกิดสำนึกซาบซึ้งอยู่ในใจของปวงข้าพุทธเจ้า และของพสกนิกรชาวไทยเสมอมา วันแม่แห่งชาติ 12 สิงหาคม จึงมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อชาวไทยทุกคน ที่จะได้ร่วมกันแสดงออกถึงพลังแห่งความจงรักภักดี ต่อใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ที่ทรงเป็นประดุจแม่แห่งแผ่นดิน และเป็นศูนย์รวมดวงใจของปวงชนชาวไทยทั้งชาติ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2568 นี้ ข้าพุทธเจ้าขอพระราชทานพระราชานุญาตนำพสกนิกรทั้งหลาย ถวายพระพรชัยมงคลดังต่อไปนี้ ข้าพระพุทธเจ้า ขอพระราชทานถวายพระพรชัยมงคล ขออัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัย
ขออัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัย
และอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์
และอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ทั้งหลายในสากล
ทั้งหลายในสากล
ตลอดทั้งพระสยามเทวาธิราช
ตลอดทั้งพระสยามเทวาธิราช
โปรดอภิบาลประทานพร
โปรดอภิบาลประทานพร
ให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท
ให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท
ทรงพระเจริญพร้อมสิริสวัสดิ์
ทรงพระเจริญพร้อมสิริสวัสดิ์
พิพัฒนมงคล
พิพัฒนมงคล
ทรงพระเกษมสำราญ
ทรงพระเกษมสำราญ
ปราศจากโรคาพาธ
ปราศจากโรคาพาธ
และภัยพานทั้งปวง
และภัยพานทั้งปวง
พระเกียรติยศเกริกไกรแผ่ไพศาล
พระเกียรติยศเกริกไกรแผ่ไพศาล
สถิตยิ่งยืนนาน
สถิตยิ่งยืนนาน
เป็นฉัตรแก้วร่มเกล้าของปวงข้าพุทธเจ้า
เป็นฉัตรแก้วร่มเกล้าของปวงข้าพุทธเจ้า
และของพสกนิกรตราบกาลนิรันดร์
และของพสกนิกรตราบกาลนิรันดร์
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
พระพุทธเจ้า นพภูมิบาลบุญญาดิเรก เทพบรมชาคิน พระสยามินทรยศยิ่งยง เย็นศิลาพร้อมพระบริบาล คุณพระพุทธรักษา ปวงประชาเป็นสุขสารขอ
Nawq-anr gaq-eu mr khoertav aqgeu, iqmalavshav lawrjir khar shuif lof-aer, yoerluf-eu maqtser le nya-eu lawrbaq lof-aer, ngar gaq-eu jeq maqaer jircoer nya. Mqjeq dzaqlaer bawlar ngae khawf, gaq-eu jeq maqcawq-ir-a, gaq-eu jeq zawr ma-aer zifle.
มาตั้งแต่เขมรยังไม่ได้รับเอกราช ตั้งแต่พระองค์ยังทรงเป็นสาวๆ อายุ 20 กว่านะ อันนี้ก็เป็นประจักษ์แจ้งว่าพระองค์นะครับ ในฐานะที่เป็นแม่ของแผ่นดิน พระองค์ได้ดูแลพี่น้องประชาชนให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุขมาถึงทุกวันนี้ ก็นับเป็นเรื่องที่ดียิ่งนะครับ แล้วก็ต้องขอชื่นชมนะครับ ความพร้อมเพรียงของพี่น้องชาวบ้านห้วยไร่แห่งนี้นะครับ พวกเราเป็นพี่น้องชาติพันธุ์นะครับ เป็นพี่น้องชาติพันธุ์ สมัยก่อนก็อาจจะเข้าถึงเรื่องของการบริการภาครัฐเนี่ย อาจจะ เขาเรียกว่าอาจจะไม่ได้รับความสะดวกสบายอะไรต่างๆ มากเท่ากับพี่น้องคนเมือง ไม่ว่าจะเป็นข้อจำกัดในเรื่องของภาษา เรื่องของการสื่อสารนะครับ แต่ว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย พวกเราทุกคนที่อยู่ ณ ที่นี้นะครับ จะมีสัญชาติไทย จะไม่มีสัญชาติไทย แต่พวกเราก็อาศัยอยู่ในชุมชน อาศัยอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้ ด้วยความสงบสุข แล้วก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ ที่พวกเรารวมตัวกันที่จะแสดงออกถึงความจงรักภักดี ต้องขอชื่นชมนะครับ แล้วก็โอกาสนี้ผมเองก็มาอยู่ที่แม่จันนะครับ มาเป็นนายอำเภอแม่จันได้ปีที่ 2 นะครับ ใกล้จะได้ 2 ปีเต็ม เพิ่งมีโอกาสได้มาหมู่บ้านนี้เป็นครั้งแรกนะ แต่ว่าคงจะมีครั้งต่อๆ ไปนะ เพราะว่าผมมองขึ้นไปพื้นที่บนภูเขาที่อยู่ด้านหลัง มีร้านกาแฟอยู่ สักวันต้องมากินกาแฟที่บ้านห้วยไร่แห่งนี้นะครับ ฉะนั้นความสมัครสมานสามัคคีเป็นเรื่องสำคัญนะครับ พี่น้องครับ เราอยู่ในชุมชนเนี่ยนะครับ ผมสอบถามกับทางพ่อหลวงสมชายว่า เอ๊ะ ชุมชนนี้ หมู่บ้านนี้ มีพี่น้องประชาชนอยู่ประมาณสักเท่าไหร่ พ่อหลวงก็บอกว่าประมาณสัก 3-4 พัน ก็ถือว่าเยอะมากนะครับ ฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราควรจะอยู่อาศัยร่วมกันอย่างมีความสุขก็คือความสมัครสมานสามัคคีนะครับ ถ้าเราทะเลาะเบาะแว้งกัน เราขัดแย้งกันนะครับ ชุมชนที่เราอยู่อาศัยมันก็จะไม่มีความสุข ประการที่สอง ผมอยากให้ท่านสืบสานรักษาอัตลักษณ์ความเป็นชาติพันธุ์ของท่านไว้ อยากให้ท่านสืบสานรักษาอัตลักษณ์ความเป็นชาติพันธุ์ของท่านไว้ วันนี้เสื้อที่ผมสวมใส่เนี่ย วันนี้ไม่ได้สวมใส่แต่เฉพาะพี่น้องชาติพันธุ์ แต่ว่าข้าราชการนะครับ คนที่มีความสนอกสนใจในเรื่องของผ้านะครับ เรื่องของเสื้อ ซึ่งมีความเป็นอัตลักษณ์นะครับ เราไม่จำเป็นต้องเหมือนคนเมือง ถูกไหมครับ สิ่งไหนที่เรามีดีอยู่แล้ว เรารักษาไว้เถอะครับพี่น้อง มันจะเป็นอัตลักษณ์ วันนี้เสื้อที่ผมสวมใส่สามารถสร้างรายได้ให้กับพี่น้องที่มีความสามารถในการตัดเย็บนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนเมืองคนไม่เมืองก็แล้วแต่ เนื่องในโอกาสสำคัญต่างๆ ก็มีสวมใส่ ผมเองก็มีหลายตัวนะ ไม่ว่าจะเป็นอาข่า ลัวะอะไรต่างๆ นะครับ ก็ได้รับความเอ็นดูจากพี่น้องประชาชนนะครับ ไปร่วมกิจกรรม ไปร่วมงานที่ไหนนะครับ พ่อแม่พี่น้องประชาชน ผู้นำชุมชนก็มักจะมีเสื้อผ้าที่เป็นของชาติพันธุ์ ซึ่งก็มีความแตกต่างกันนะครับ ชาติพันธุ์อีกชาติพันธุ์หนึ่งก็เป็นรูปแบบอีกชาติพันธุ์หนึ่ง ที่ผมสวมใส่เป็นของอาข่าก็เป็นอัตลักษณ์ของอาข่า วันนี้มันดังไปทั่วประเทศแล้วครับพี่น้อง กระเป๋าย่ามเสียดายวันนี้พ่อหลวงไม่ให้นายอำเภอ ทุกคนที่อยู่บนผืนแผ่นดินไทยนี้นะครับ ที่อยู่สงบสุขมาได้ถึงทุกวันนี้ ก็เพราะสถาบันพระมหากษัตริย์ ถ้าพระมหากษัตริย์สมัยก่อนนะครับ ไม่กล้าที่จะเอาเลือดเอาเนื้อรักษาแผ่นดินของพวกเราไว้ เราก็ไม่รู้ว่าทุกวันนี้เราจะไปอยู่ที่ไหน ฉะนั้นใครก็แล้วแต่ที่มาอาศัยอยู่ในประเทศไทยนะ เราอาจจะได้ยินว่าคนจีนโพ้นทะเลนะครับ ล่องเรือสำเภามา ใช้เวลาไม่รู้กี่เดือน เพื่อที่จะมาพึ่งพาพระบรมโพธิสมภาร คือมาอยู่ที่นี่แล้วมีความสุขนะครับ สามารถที่จะทำมาหากินได้โดยที่ผมเล็งไว้ว่าวันหนึ่งผมจะต้องมาทานกาแฟที่อยู่ท้ายหมู่บ้านแห่งนี้นะครับ อนาคตก็คงจะเข้ามาเยี่ยมเยียนพี่น้องประชาชนอีกนะครับ ฉะนั้นวันนี้ก็ขอบคุณทุกภาคส่วนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการสนับสนุนงบประมาณโดยเทศบาลบางส่วนนะครับ ก็ขอบคุณท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลแม่ไร่นะครับ ที่เห็นความสำคัญของพี่น้องชาติพันธุ์ ก็ได้พิจารณาสนับสนุนโครงการที่จะเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีที่ดีเอาไว้ แต่ว่างบประมาณที่เทศบาลจัดสรรให้มาก็อาจจะไม่เพียงพอนะครับ ก็ต้องเกิดจากความร่วมไม้ร่วมมือของผู้นำหมู่บ้านพี่น้องชาวบ้าน ถึงจะมีกิจกรรมที่เขาเรียกว่าสมพระเกียรติขึ้นมาในวันนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆฝ่ายที่ทำให้การจัดกิจกรรมจัดพิธีในวันนี้ออกมาสมพระเกียรติด้วยความยินดียิ่งนะครับ แล้วก็ยินดีที่ได้มาพบปะกับพี่น้องประชาชนนะครับ หลายเรื่องท่านอาจจะมีคำถามกับผม ในเรื่องของสัญชาติไทยเป็นยังไงบ้าง เรื่องของต่างด้าวเข้าเมืองโดยชอบกฎหมายทำอย่างไรบ้างนะครับ บัตรสถานะทำทะเบียนถูกจำหน่ายต้องทำอย่างไรบ้าง อันนี้มันเป็นปัญหาซับซ้อน ต้องว่ากันเป็นเคส by เคสไปนะครับ แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลก็พยายามที่จะดูแลในสิ่งที่มันเป็นพื้นฐานของพี่น้องประชาชนนะครับ โดยพื้นฐานว่าไม่เอาเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ เอาเรื่องของความถูกต้อง เอาเรื่องของระเบียบกฎหมายเข้ามาทำนะครับ ฉะนั้นก็พ่อแม่พี่น้องที่อาจจะมีผลกระทบในเรื่องของการถูกจำหน่ายรายการเมื่อปี 2554 ก็ใจเย็นนะ ท่านก็ใจเย็นนิดหนึ่งนะ เพราะว่าเอาเรื่องของมติ ครม. 29 ตุลา 67 ให้มันเสร็จสิ้นเสียก่อน ของเราก็มีเป็นหมื่นๆ รายนะ ฉะนั้นก็ท่านใดที่มีคุณสมบัติตามมาตรา 7 ทวิ สัญชาติไทยนะครับ เกิดไทยนะครับ อันนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการดำเนินการ ซึ่งเรากำลังดำเนินการอยู่ ในส่วนของมาตรา 17 พรบ.คนเข้าเมือง ตอนนี้ก็กำลังดำเนินการอยู่ ถ้าท่านมีคุณสมบัติครบถ้วน ท่านจะได้รับการดำเนินการแล้วเสร็จภายใน 5 วันนะ ตอนนี้เราก็ทำไปเกินครึ่งแล้วนะ นี่ก็ขออนุญาตได้แจ้งข้อมูลข่าวสารให้กับพี่น้องประชาชนสักนิดหนึ่ง แล้วก็ เรื่องสุดท้ายนะครับ เรื่องสุดท้ายเป็นเรื่องของประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ ที่ประกาศว่าตั้งแต่ 24 ถึง 27 28 สิงหา พายุไต้ฝุ่นชื่ออะไรนะพ่อกำนัน ฮะ แสดงว่าไม่ได้ติดตามข่าวสารบ้านเมืองแล้วเนี่ย นะ นะครับ ตอนนี้นะครับ สถานะของพายุเนี่ยนะครับ เป็นไต้ฝุ่นนะครับ ซึ่งประเทศไทยตอนบนจะได้รับผลกระทบ มีฝนตกหนัก 24 25 26 27 แล้วก็อาจจะแถมท้าย 28 ก็ขอประชาสัมพันธ์แจ้งเตือนพี่น้องประชาชนไว้นะครับ ของเราอาจจะไม่มีผลกระทบเนาะ เพราะอยู่ด้านบน แต่คนที่มีผลกระทบก็สันกองนะ ของพ่อหลวงตั๊ก ป่าสักขวาง แล้วก็อีกหลายๆ หมู่บ้านนะ สันกองสองสามหมู่บ้านก็มีผลกระทบนะครับ อันนี้ก็ฝากประชาสัมพันธ์แจ้งเตือนในเรื่องของข้อมูลข่าวสารบ้านเมืองนะครับ ในโอกาสที่ได้มีโอกาสมาร่วมกิจกรรมกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนบ้านห้วยไร่นะฮะ จงมีแต่ความสุขความเจริญกันทุกคนครับ ขอบคุณครับ
ครับผม ขอบพระคุณท่านนายอำเภอแม่จันนะครับผม